สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับอ้อยแล้วก็น้องเล็กนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่ตำบลเขากวางทองนะคะ
ครับผม
อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
ครับ
มาดูที่ดินหนึ่งแปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้
แปลงไหนพี่อ้อย
แปลงนี้แหละ
แปลงนี้ แปลงเขาด้วยเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
เป็นที่นานะคะ พร้อมที่บ้านนะคะ
ครับ
เนื้อที่ 14 ไร่ 43 ตารางวานะคะ แปลงนี้ก็คือมีจุดเด่นก็คือจะมองเห็นวิวเขาเลย
ครับผม
เห็นเขาปลาร้าแบบนี้ที่เราส่องไปด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
อันนี้คือ
เขาปลาร้านี่มีหินมีปลาร้าพี่อ้อย
มีปลาร้าค่ะ
มีปลาร้า
ใช่ ค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อยกับน้องเล็กก็จะพาไปดูแนวขอบเขตของแปลงที่ดินกันเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดู ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังแปลงก็คือมันแปลงที่ดินของเราเนี่ยจะเป็นรูปคล้ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบยาวเลยนะคะ
ยาวติดถนนสาธารณะไปเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็มีลำเหมือง รู้สึกจะผ่ากลางด้วย เอ้ยผ่านิดนึงตรงท้ายแปลงเดี๋ยวเราไปดูกันนะ
นิดนึง ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแนวขอบเขต
แล้วมารู้จักเขาก่อน
อันนี้คือมีเขาลูกช้าง
เขาลูกช้างลูกโน้นลูกโน้น
ใช่ มีเขาลูกช้างแล้วก็มีเขาปลาร้า
เขาปลาร้าเขาวังทอง
อันนี้คือด้านหลังแปลงนะคะ
นะ เขาวังทอง
ใช่ค่ะ
เขาน้อยอยู่ตรงนี้ มั้งประมาณเอานะ
ใช่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็เขาปลาร้า เขาวังทอง เขาลูกช้างนะครับ
ค่ะ อันนี้คือบรรยากาศด้านหลังแปลงที่ดินของเรานะคะ จะเป็นแนวนี้
ครับ
แนวต้นไม้ประมาณแนวต้นไม้นี่นะคะหลังบ้านเนาะ
ครับ ที่ดินแปลงนี้แบ่งเป็น2ส่วนนะ
ใช่ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือ
เป็นที
เป็นอะไรพี่อ้อย เป็น่ที่สูงนะ
บ้าน เป็นที่บ้าน ที่บ้านสูงแบบนี้เลยนะคะเป็นบรรยากาศบ้านแบบนี้เลย
สูงแบบนี้เลย นะครับ
ในแปลงที่เป็นตัวบ้านเนี่ยจะมีเนื้อที่ประมาณ4ไร่
ครับ
คือตรงบริเวณที่เรายืนก็คือ อันนี้ก็คือเนี่ยสุดตรงนี้ประมาณนี้
สุดแค่แนวป่านะ
แนวป่า ใช่ค่ะ
แล้วก็มันจะมีสระ1ใบนะ
มีต้น มีสระหนึ่งลูก คือหน้าถนน แล้วก็มีต้นมะขามต้นใหญ่เลย
ครับ
ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเป็นสามนางไหม เพราะว่ามีคล้ายๆ3ต้นติดกันนะคะ แล้วก็มีมะพร้าวมีประดู่
ครับ มะพร้าวดกเลยนะน่ะ
ใช่
มะพร้าวรู้สึกจะมี 4-5 ต้น
ใช่ค่ะ
5-6 ต้นนะ
อันนี้เป็นบ้านที่อยู่ในแปลงที่ดินนะคะ
ลืมพูด นี่จะเป็นบ้านนะไม่ใช่ว่าดิบดีอะไรก็คือเหมือนกับว่าถ้าซื้อก็สามารถอยู่อาศัยได้เลยนะครับ
อยู่อาศัยได้ ค่ะ
เขาก็จะเก็บของด้านในไปหมดเหลือแต่ตัวบ้านไว้ให้นะครับ
ให้เราไว้ได้อาศัย
และใครอยากได้บ้านเลขที่เอาบ้านเลขที่เขาไว้เลยนะครับ
จ้ะ แล้วก็มี มะตูมนะคะ
อันนี้มะตูมพี่อ้อยเนี่ย
มีต้นมะตูมหนึ่งต้น
นี่รู้สึกจะ ไม่แน่ใจไม่น่าใช่ประดู่นะต้นนู้นนะแต่อันนี้ประดู่แน่นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เนี่ยประดู่แน่
ค่ะ
นะครับ และอันนี้คือเสาๆมากเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ
เขารื้อไปแล้ว
บ้านเก่าเขารื้อไปแล้วเราสามาร
ใช่ เขาย้ายไปอยู่ตรงนู้นฝั่งตรงข้าม
ถปลูกแก้วมังกรได้เลยเนี่ย
อ๋อแก้วมังกรนึกว่าจะปลูกบ้าน
ปลูกบ้านเสามันน่าจะผุแล้วล่ะปลูกแก้วมังกรไปเลย
โอเค
นะ
ค่ะอันนี้นี่เห็นเป็นรังนกตอนแรกคิดว่ามีผูกไว้แต่
แช่ตู้กินได้เลยปะ
มันมี ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวจะต้มให้น้องเล็กกินคนแรก
<laughs> ทีนี้ มาดูสระที่ว่า ครับ
หน้าแปลงของเราจะหันไปด้านทิศตะวันออกนะคะมีความยาวหน้าแปลงอยู่ที่380 เมตรนะคะ
โอ้โหยาวมากเลย
ติดถนนคอนกรีตแบบนี้เลยค่ะ
แล้วผมจะบอกว่า ถ้าใครซื้อไปแบ่ง นะสามารถแบ่งได้เลย เป็นล็อกๆหรือไม่งั้นซื้อไว้อยู่ โหภูมิใจมากเลยตัวเองติดถนนยาวเนี่ยโดยแค่14 ไร่เนี่ยติดถนนยาว300 กว่าเมตรเนี่ย นี่ แล้วอนาคตไม่ใช่ถนนลูกรังอย่างนี้นะ
เป็นถนนคอนกรีต
เป็นถนนคอนกรีตมาจ่อหมดแล้วนะหัวท้าย
ใช่ค่ะ
เหลือข้างกลางนี่อย่างเดียว
คือของเราอยู่ตรงกลาง ความกว้างของถนนอยู่ที่ประมาณ 4-5 เมตรนะคะ 5 เมตรอะประมาณ5
ครับ
เมตรเพราะว่าเป็นถนนกว้างที่โรยหินแดงๆแบบนี้เลยนะคะ
นี่
อันนี้โอ้ยตกใจ
โอ้ นกเขา
อันนี้หน้าแปลงของเรานะคะจะหันไปด้านทิศตะวันออกที่อ้อยบอกว่าความยาวอยู่ที่380
ครับ
เมตร
ครับ
ด้านหลังแปลงก็คือจะด้านทิศตะวันตกมีความยาวอยู่ที่370 เมตร ความลึกของแปลงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ57อยู่ด้านทิศใต้ที่เรากำลังเดินไปเนี่ยนะคะ
ครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะให้ท่านผู้ชม
เพราะว่าอันนี้เราพาเดินทั้งแปลงเนาะ
ดูหน่อย ครับ
คือที่4 ไร่เนี่ยตรงเนี้ยสามารถทำเป็น บ้านสวนได้เลย
เนาะ
น้ำไฟประปามีครบหมดนะคะแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะ
ครับ ใช่
ใช่ค่ะแต่ทางเข้ามาอาจจะมีเป็นเพื่อนบ้านบ้าง
ครับ
คือเป็นกระจุกเพราะว่าจะเห็นได้ว่าด้านหน้าตรงนู้นอ่ะมันจะมีคล้ายๆอะไรนะ
ครับ
ประปาใช่ไหมตรงนั้นก็เป็นคนที่อื่นเขามาอยู่
ใช่ใช่ใช่ คือตรงเนี้ยไม่ต้องกลัวว่าประปาไม่มีใช้
ใช่ค่ะ
มี ถนนมีพร้อมเนี่ยถนนระยะถนนนะพี่อ้อย
ค่ะ
เขากันไว้แล้วเห็นไหม
จ้ะ
ก็มีประมาณ8 เมตรแหละ
ค่ะอ๋อนี่ไงน้องเล็กเขามีหลักเขตอยู่นะฝั่งนี้
ยัง นี่มีหลักเขต
ด้านทิศใต้จะมีหลักเขตเพราะว่าฝั่งป่าข้าวโพดเขาเพิ่งรังวัดไป
ครับ
อ๋อด้านหลังก็มีหลักเขตเหมือนกันนะคะ
อันเนี้ยโซนเนี้ยที่มันก็จะถ่ายไปแถลไปอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรนะ
ที่สูงไหลลงไปที่ต่ำประมาณนี้แต่ไม่ได้แบบมีความต่ำกว่าถนนเยอะประมาณสัก20
ชัน ที่สูง ใช่ใช่ ใช่
เมตรถึงไหมเนี่ยประมาณไม้บรรทัดหนึ่งต่ำกว่าถนนนิดเดียวนะคะ
ครับ20 เซนไม่ใช่20 เมตร
อ้าว <laughs> พี่ขอโทษค่ะ
20-30 เซน
โอเค
นะ
นี่อยู่ตรงนี้คือเห็นวิวเขานะคะ
เนี่ย
คือ
อยู่เขา
เราจะพยายามเดินดูนะคะว่าทั้งแปลงเนี่ยมันจะมองบรรยากาศวิวเขาด้านหลังได้ไหม
อ่าตรงเนี้ยเหมาะทำสวน
ค่ะ ค่ะ
นะ อันเนี้ยเห็นพี่อ้อยเห็นต้นมะพร้าวเนี่ยมีกี่ต้นอ่ะ
4 ต้น
4 ต้นนะครับ
ตอนนี้มีลูกนะคะ
อ่า
บรรยากาศตรงนี้นะคะก็จะเป็น วิวเขาก็เห็นอย่างที่บอกไว้นะคะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเดินไล่ลงไปดูด้านล่างกัน
ครับ
อันนี้ยังอยู่ใน4 ไร่ที่เป็นที่สูงอยู่นะคะ
ใช่อันนี้อยู่ชายเขตเลย
อันนี้ทิศใต้ที่น้องส่องไปคือทิศตะวันตก
นะ ที่ใต้เนี่ย เราจะเริ่มเดินจากนี่ไปหาเหนือสุดเลยนะ
ใต้ไปเหนือ โอเคได้
อ่าแล้วที่เนี่ย
วันนี้พาเดินสุดแปลง
ใช่แล้วที่เนี่ยมันไม่ได้มีแบบ จะแบบ กัดทางนะมันจะขนานกันไปเลย
ใช่
ขนานกันไปเลยไม่ใช่ว่าจะมา ตรงนี้ลึกเข้าไป40 เมตร80 เมตรอะไรไม่ใช่อันนี้จะขนานกันไปเลยนะ
ใช่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆเลยนะคะ
ใช่ยาวๆเลยนะครับ
สำหรับคนที่อยากได้แบบ แปลงแล้วอาจจะเป็นแบ่งล็อกไปก็ได้อาจจะมาจับแล้วแบ่งล็อกขายก็ได้นะคะ
อ่า ครับหรือซื้อเก็บไว้ดีกว่า
ใช่
ไม่รู้แล้วแต่คนเนาะ
อันนี้มีไฟฟ้า
อ่า
มีเลยนะคะหน้าแปลงนะ
โหยไฟฟ้าพี่อ้อยหน้าแปลงเลย
<laughs> ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านมีหมดนะคะ
ยังดีนะไม่ช็อตเราเนี่ย
ไม่ใช่แหละ
<laughs> ไม่ใช่ไงไม่ใช่ก็คือคิดว่า ท่านผู้ชมจะคิดว่าข้างในแล้วไม่มีไฟฟ้านี่มีพร้อม
ใช่ค่ะนี่ก็คือเพื่อนบ้าน
นะ นี่พร้อมเลย เนี่ย ดินก็ดีด้วย
ใช่ค่ะ ถนนกว้างนะคะถนนนี้รถยนต์สวนกันได้นะ
ครับ โอ้โหแน่นอน
รอแค่ว่า งบประมาณจะมาลงเมื่อไหร่แค่นั้นเองตอนนี้ใช่ค่ะเพราะว่าของเราเป็นส่วนกลาง
ใช่ เนี่ย
<laughs> ที่ยังแบบไม่มี
ใช่ แล้วประปาเนี่ย ไม่ใช่ไฟฟ้าเนี่ย
ค่ะ
นู่นอ้อมแปลงเลยนั่น
ตลอดหน้าแปลง
ไปนู่นเลย ใช่ตลอดหน้าแปลงเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ สระเนี่ยอยู่มีประมาณไม่ถึงงานนะคะมีอยู่นิดนึงนะคะ
ครับ
สระลูกเล็ก
ประมาณงานนึงตีไปเลย ขอบคันนะครับ
ค่ะ
นี่เมื่อกี้เราออกมาจากช่องนี้ไปหาตรงนู้นนะครับแล้วก็เราจะเดินต่อไป
แล้วก็ความลึก ของที่นา ที่อยู่ต่ำกว่าระดับถนนอยู่ที่ประมาณ50 เซน
50 ถึง 70แล้วกันนะเผื่อไปเลยพี่อ้อย
ใช่ค่ะ ได้
แต่ว่าเนี่ยท่านผู้ชมลองคิดง่ายๆครับ
ซ้ายขวาดูซ้ายขวานี่ก็คือประมาณนี้นะอันนี้เป็นนาประมาณนี้เอง
เนี่ยคิดง่ายเนี่ย แต่ว่าให้ดูคือ นี่ไง ต้นข้าวมันโตขึ้นมาพอจะออกรวงปุ๊บมันพอดีถนนเลย
จ้ะ
เนี่ย
เนี่ยดูความสูงของต้นข้าวเนี่ยดูเนี่ย
นี่
คือไม่ถึงเมตรอ่ะ
เอามีสระหนึ่งใบอะไรพี่อ้อยนู่นก็ส
อ้าว
ระสองใบนะท่านผู้ชมแก้ข่าว
แก้ข่าว <laughs> เพราะว่าเราเห็นตรงนั้นนึกว่าเป็นป่าเราไม่ได้ลุยไปด้านหลัง
ครับ
อันนี้ต้องแก้นิดนึงค่ะอันนี้
แล้วที่นี่
หลักเขต
เขาบอกส่วนมากเจาะบาดาลออกได้
ใช่ค่ะ
ตรงนู้นเนี่ยเจาะออกเกือบหมดเลยทุกที่นะครับ
แปลงที่ดินเนี่ย โซนบริเวณเขากวางทองเนี่ยเขาก็จะเป็นอ้อยมันข้าวโพดข้าวแล้วก็เป็นสวนผลไม้
ครับ ครับ ครับ
ประมาณนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามันก็เขียวแล้วก็คือดินจะดีน้ำดีกว่าแถวบ้านเราหน่อยเพราะว่า
ครับ
น้ำบาดาล
คือเขาเหมือนกับว่า เหมือนแบบที่มันชุ่มชื้นกว่ากันเนาะ
ใช่ค่ะ เฮ้ยฝั่งนู้นเขามีหลัก
เขามีเขา
เฮ้ยฝั่งนู้นเขามีหลักเขตอะค่ะน้องเล็ก
ไหน
นั่นอะ
อ้าวเขาวัดแล้วดิ
เขาคงวัดแล้วแต่ของเราอย่างนะคะ
แต่มันเป็นโฉนดอะเนาะไม่น่าจะคลาดเคลื่อนเท่าไหร่นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ความยาวของเราก็คือจากตรงนี้ไปอีกอันนี้หนึ่งอันนาแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะมีสองอันเนาะ
ครับ มีสองอันนาสองอันเลยเหรอสามอันดิที่นู้นอันหนึ่ง
ใช่ค่ะ สองค่ะสอง
นู่นหัวนู้นไง
อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าตรงนี้ไปข้างด้านหลังอะมีแค่สอง
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ความลึกไปด้านหลังมีสองอันนะ
ข้างบนอาจจะสูงกว่าตรงนี้ด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
นะครับ
นี่ตรงนั้นมีต้นไม้ใหญ่อยู่ 2-3 ต้นนะคะในแปลงที่ดินของเรานะแล้วก็ตรงนี้ก็คือจะมองเห็นวิวเขานะคะถ้าท่านผู้ชมอยาก
ครับ ครับ
เห็นวิวเขาก็ต้องเอาพุ่มไม้ตรงนี้ออกนิดนึงนะ
นู่นเนี่ยเราบินไปข้างบนเลย ผมบินไปให้ดูข้างบนแล้วเมื่อวานเนี้ย
อ๋อ
อย่าขึ้นให้ท่านผู้ชมดูเลยว่าโอ้โหบรรยากาศข้างบน งดงามมาก
ใช่ตอนนี้เราเดินมาประมาณ <laughs> ครึ่งแปลงก็จะเริ่มมีเสียงหอบแล้วนะ พากันเดินไปดูทั่วแปลง
เน
ข้าวี่
ยเราจะปลูกบ้านตรงไหนก็ได้นะ
กำลังออก ใช่
จะปลูกบ้านตรงนี้ก็โยงไปได้
แปลงที่ดินของเรานะคะจะอยู่ห่างจากโลตัสหนองฉางอยู่ที่14 กิโล
ครับ
แล้วก็ถ้าไป ทางนี้ทางเขาปลาร้าจะไปแหล่งท่องเที่ยวนี่ก็14 กิโลเหมือนกันนะคะ
นี่เหรอไอหุบปะตาดเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะใช่
เนี่ยฟากเขาเนี่ยเป็นหุบปะตาดเลยท่านผู้ชมนะมองเห็นเนี่ย
ใช่ค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่น้องได้บอกคือมีเขาลูกช้างเขาปลาร้าหุบป่าตาดสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะคะ
ค่ะ ครับ
สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศแบบท้องทุ่งแบบนี้เลยนะ
นะ
วิววันนี้วิวแบบนี้เลย
ช่วยเอาเงินมายืมสักล้านกว่าบาทให้พี่อ้อย มาให้ผมยืมหน่อยดิ
เครียดอีกแล้วน้องเล็กชอบ <laughs> คือแปลงไหนสวยคือน้องอยากได้แต่ไม่มีตังค์
<laughs>
<laughs> จบข่าวค่ะ
อันนี้เราถ่ายทางให้เขาดูใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะใช่อันนี้นี่บรรยากาศ
นี่ท่านผู้ชมคือผมจะเดินตะแคงข้างก็ไม่ได้ไงผมก็ต้องเดินเห็นทางแล้วก็เนี่ย
ทั้งลูกเลย
คือ บรรยากาศที่เรามายืนจริงๆอ่ะมันสวยมากนะแต่ว่า เราไม่สามารถ
ไม่กล้องไม่สามารถที่จะซูมไปเห็นถึงวิวเขาได้ต้องให้ท่านผู้ชมแบบถ้าสนใจก็ลองแวะมาเยี่ยมชมหรือลองมาดูก่อนได้ค่ะว่าเป็นแบบไหน
กล้องมันเหมือน ใช่
ลองมาดูบรรยากาศก่อนทางเข้าลำบากไหมเข้าออกลำบากไหมอะไรเงี้ยลองมาดู
ใช่ ซอยเนี้ย เงียบสงบมาก
ใช่คือมีบ้านอยู่แต่ก็คือเหมือนตรงนี้หลังนึงตรงนู้นหลังนึง
ของใครของมันเลยพี่อ้อย
ใช่ค่ะเป็นส่วนตัวนะคะ
30-40 ไร่ถึงจะมีบ้านสักหลังนึง
นางเล็กก็พูดเกินไป
<laughs>
นี่พูดให้เขากลัว
นี
นึกว่าเขามาอ่ยู่ในป่า
มีไฟถนนเป็นจุดๆไป
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีไฟ มาใช้มาอะไรมันก็เป็นแสงสว่างเดี๋ยวนี้มัน ก็ค่อยพัฒนาไปเนาะเมืองอุทัยเป็นเมืองสงบ
ใช่ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปอยู่ทางด้านทิศเหนือของแปลงที่ดินนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็เดินดูกันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะมีอยู่ช่วงหนึ่งตรงที่ มีเหมืองน้ำสาธารณะ
ครับ
ที่ ลัดมากลาง
อาจจะต้
ลัดแปลงมา
องตัดแบ่งให้เป็น
ใช่ เพราะว่าแปลงนี้เราอาจจะต้องยื่นรางวัด
ครับ
แล้วก็มาวัดเนื้อที่กันจริงๆว่าเป็นแบบไหนอะไรไง
ขายตามเนื้อที่แล้วกัน
ใช่ค่ะเราขายตามเนื้อที่จริง
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเหมืองสาธารณะ
ค่ะ
ไม่ใช่สาธารณะออกตอนนี้คือแต่เปิดให้เขาใช้ไงพี่อ้อย
เราใช้กันโดยรวมมานานแล้ว
คือเหมืองไม่ได้มาสิ้นสุดที่เรา
ค่ะ
เหมืองมันไปสิ้นสุดที่ ไปเรื่อยๆจนมันปิดไม่ได้เนาะเราก็ต้องยกให้เขาไปนะครับ
ก็ ตรงนี้ก็เป็นน้ำเป็นอันนา
อันนี้เป็นอันนาอีกอันนึงนะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย อาจจะสูงกว่าตรงนี้ที่เราเดินมาเนี่ยพี่อ้อย
ค่ะ
อันเนี้ยในการที่เรามีเหมืองเนี่ยไม่ใช่ว่ามีไม่ใช่เป็นผลร้ายนะเป็นผลดีก็คือหนึ่งน้ำมา
สามารถผ่านเข้านาตัวเองได้
สามารถใช้ได้ผ่านเข้านาตัวเองได้สามารถถ่ายน้ำออกจากนาตัวเองได้นะครับ
นี่นะคะที่เราว่าเป็นเหมือง
นี่ไง นี่ไงท่านผู้ชมนะ นี่น้ำมานี่
อาจจะมีแปลงน้อยแปลงนี้ที่แยกมา
อาจจะ ต้องแปลงน้อยแปลงนี้ที่แยกออกมานะครับ แล้วอาจจะต้องขายเฉพาะตรงนี้
ก็คือขายหมดนั่นแหละแต่ก็คือมันอาจจะเป็น2โฉนดสำหรับคนที่
ก็อันนี้ก็ขายผมไปแล้วไงพี่อ้อย
<laughs> จบอยู่ที่น้องเล็กไปแล้วนะคะ แปลงนี้ แบ่งแยกออกไปแล้วนะคะ
คือแบ่งแยกไปแล้วอันนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องคิดแล้วเนี่ยคิดตรงนี้เฉยเนี่ย
อ๋อ
<laughs>
ตรงนี้นะคะก็คือท้ายแปลงของเราก็คือจะติดถนนจริงๆแล้วก็คือแปลงยาวด้านนู้นเลยนะคะน้องเล็กส่องไปน้องเล็กส่องไปก่อน
ครับนี่ โค้งตามนู่นไปเลย
โค้งไปเนี่ยคืออันนี้คือรูปแปลงของ14 ไร่นะคะ
ใช่ครับดูภาพมุมสูงจะเห็นว่า
ค่ะ
รูปแปลงมันถึงไหนมาไหนนะครับจะบอกชัดเจนหมดเลยนะครับ
โอเค ตรงนี้ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งแปลงคือยาวๆเลย
ครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากชมแปลงที่ดินนะคะ
ครับ
ลองมาชมแปลงที่ดินก่อนได้เพราะว่าบรรยากาศกับการที่ดูจากในกล้องบางทีมันมองไม่เห็นวิวเขาด้านหลังแบบชัดเจนแบบนี้นะคะ
ใช่ ครับ
แล้วก็เรื่องของไฟฟ้าประปาสาธารณูปโภค ถนน
ครับ
มาลองมาดูก่อนว่ามันสะดวกไหมมันใช้งานได้จริงไหมมันสามารถอยู่จริงได้จริงไหมเวลาเราซื้อไปแล้วนะคะเพราะว่าบางท่านอาจจะ
ครับ ครับ ครับ
เหมือนอยากอยู่ยามเกษียณแล้วมาดูไว้เอ๊ะมันเหมือนจะดีแต่พอมานั่งจริงๆแล้วอ่ะ
ครับ ครับ อืม
กลัวจะอยู่ไม่ได้
ครับ
ลองมาชมกันก่อนใช่ค่ะ
ฝาก ท่านผู้ชมที่สนใจที่ดินเนาะ
ค่ะ
คือเราอยากจะแนะนำคือบางที เอาเงินไปซื้ออะไรเละละไปอ่ะ มันอาจจะไม่ค่อยมีความสุข
ค่ะ
อาจจะมาซื้อที่ดินแล้วมีความสุขเนี่ยผมแนะนำคือ
เนี่ยอ๋อแนะนำ
แนะนำแบบนี้
อ๋อ
คือมันซื้อที่ดินไม่มีวันแบบ ลดถอยไปมาก นะครับแล้วก็อีกอย่างเรามีที่ดินเราก็มีความสุขนะว่าเรามีที่ดินตรงนี้บรรยากาศแบบนี้นะครับ
ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่สนใจอยากมาชมแปลงที่ดินของเรานะคะสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 086 ขอโทษนะคะวันนี้จำเบอร์ตัวเองผิด <laughs> 0967466649 นะคะหรือทัก ID Line 0967466649 นะคะ
ครับผม
ฝากกดติดตามช่องที่ดินสวยคนอุทัยด้วยนะคะฝากกดติดตามกดถูกใจกด
ครับผม
Subscribe ให้ทางเราด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะหาที่ดินสวยๆราคาถูกบรรยากาศดีๆแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ
ครับ ติดตามเราไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีแบบนี้เนี่ยสวยแบบนี้เลยนะครับ
ราคาแบบ ชาวบ้านเลยเพราะว่าบางทีชาวบ้านอยากขายในราคาที่
ครับ ครับ
ไปได้เร็ว ใช่
มาคุยกันนะ
ใช่ค่ะ
แต่ละแปลงละแปลงคุยกัน เดี๋ยวถ้าคุยกับผมไม่รู้เรื่องผมให้คุยกับเจ้าของเลย
ได้ค่ะวันนี้นะคะอ้อยกับน้องเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
<laughs> โอเคครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ